เบื่อกันไหมครับเพื่อนๆกับ smartwatch จอเล็กๆเนี่ยที่ต้องเพ่งมองวันนี้นะครับผมมี smartwatch ตัวใหม่จากแบรนด์ GOOJODOQ นะครับที่มีหน้าจอใหญ่ขนาด สองจุดศูนย์หนึ่ง นิ้วมาแนะนำเพื่อนๆครับและราคายังอยู่เพียงหลักร้อยต้นๆอีกด้วย นี่แหละครับ GOOJODOQ FB ศูนย์ห้าแปด ผมว่าเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยคงรู้จักแบรนด์นี้กันมาบ้างแล้วเพราะว่าเขาทำ gadget ต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะครับตรงนี้นะครับภายในกล่องเนี่ยก็จะมีคู่มือมาให้คู่มือตัวนี้มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยด้วยนะครับซึ่งทำให้เพื่อนเนี่ยใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็สายชาร์จแบบแถบแม่เหล็กแบบนี้ ก่อนการใช้งานนะครับให้เราดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า DaFit นะครับได้ทั้งระบบ Android และ iOS หลังจากทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเวลาของนาฬิกาเนี่ยก็จะตรงกับตัวมือถือภายในแอปนะครับก็จะใช้บันทึกข้อมูลสุขภาพต่างๆของเรานะครับรวมถึงการแจ้งเตือนด้วยและยังมีโปรแกรมฝึกอบรมต่างๆเนี่ยให้เราใช้งานอีกมากมายด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยแบบนี้เราสามารถเลือกได้เลยว่าต้องการฝึกอบรมรูปแบบไหนก็เลือกใช้ตามต้องการได้เลย ภายในแอปนะครับยังสามารถเปลี่ยน Watch Face ได้มากกว่า หนึ่งร้อย แบบนะครับชอบแบบไหนก็สามารถดาวน์โหลดใช้งานได้เลยทันทีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม และยังสามารถเชื่อมต่อกับแอป Google Fit และ Strava ได้อีกด้วยวัสดุตัวเรือนนาฬิกาครับตัวนี้เป็นอลลอยผสมกับ เอ บี เอส นะครับหน้าจอแสดงผลแบบ เอช ดี นะครับขนาด สองจุดศูนย์ นิ้วส่วนตรงนี้เป็นลำโพงนะครับส่วนด้านนี้นะครับจะมีรูไมค์สนทนาและตรงเม็ดมะยมตรงนี้นะครับสามารถกดปุ่มใช้งานได้ครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นขั้วชาร์จแบบแถบแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับและเซ็นเซอร์ optical นะครับสำหรับวัดค่าสุขภาพต่างๆตัวสายนาฬิกานะครับสามารถถอดเปลี่ยนง่ายๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งตัวสายเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสอง มอมอนะครับสามารถหาซื้อได้ในตลาดออนไลน์ทั่วไปเลยครับหากต้องการจะเปลี่ยนนะตัวเข็มขัดตรงนี้นะครับเป็นสแตนเลสสลักคำว่า GOOJODOQ ในส่วนการใช้งานแบตเตอรี่นะครับตัวนี้มีแบตเตอรี่ขนาด เจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานได้ แปดถึงสิบห้า วันแต่ถ้าในโหมด Standby ใช้งานได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันหน้าจอเป็นจอสัมผัสนะครับตรงนี้ความรู้สึกแบบเรียบลื่นตอบสนองฉับไวเลยนะครับความละเอียดหน้าจอ สองร้อยสี่สิบ คูณ สองร้อยเก้าสิบหก พิกเซลรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดสาม การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากครับปัดบนลงล่างเนี่ยก็จะเป็นเมนูแบบว่าฟังก์ชันลัดต่างๆนะปัดขึ้นบนแบบนี้นะครับจะเป็น message ข้อความต่างๆที่เราตั้งเตือนไว้นะครับตรงนี้ไปสามารถตั้งเตือนในแอปพลิเคชันได้นะว่าต้องการให้เป็นแอปตัวไหนนะครับตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันลัดต่างๆสามารถใช้งานแบบสะดวกรวดเร็วมากๆเลยนะ ปัดไปทางด้านซ้ายนะครับก็จะมี widget ต่างๆนะครับให้เราใช้งานซึ่ง widget ตรงนี้เป็น widget ที่เราใช้บ่อยๆนะครับเขาเลยจะมีไว้ให้ตรงนี้เนี่ยสะดวกมากๆเลยตรงนี้จะเป็นเรื่องของการติดตามการนอนนะครับเราสามารถดูสุขภาพการนอนเราได้จากตรงนี้หรือดูในแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นการวัดอัตราการเต้นหัวใจอ่ะเดี๋ยวผมลองวัดให้ดู ฟังก์ชันต่อไปนะครับเป็นการวัดความดันโลหิตนะครับต้องบอกก่อนว่าอุปกรณ์ตัวนี้ไม่ใช่เครื่องมือทางการแพทย์นะครับไม่สามารถใช้อ้างอิงทางการแพทย์ได้นะครับ ฟังก์ชันยอดนิยมอย่างการวัดออกซิเจนในเลือดก็มีมาให้นะครับ และยังมีฟังก์ชันที่สามารถวัดความเครียดได้ด้วยนะครับเพื่อนๆลองดูดิ นี่แบบนี้เลย Widget ตรงนี้นะครับยังสามารถบวกเพิ่มสภาพอากาศเนี่ยเข้าไปได้อีกด้วยแบบนี้นะครับ ก็หลักๆของหน้าจอหลักก็จะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ในส่วนการใช้งานปุ่มนะครับ กดปุ่มเข้าไปเนี่ยจะมีเมนูต่างๆเนี่ยให้เราเลือกใช้งานเนี่ยมากมายเลยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆลองเลือกดูนะครับว่าต้องการใช้เมนูไหนก็สามารถกดแตะสัมผัสเลือกเข้าไปได้เลยครับสำหรับในโหมดกีฬามีให้เราใช้งานมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ โหมดนะครับ บางประเภทกีฬาเราสามารถใช้งาน จี พี เอส ได้นะครับ แต่ต้องใช้งานร่วมกับแอป ดาฟิต เราอยากได้ประเภทกีฬาอะไรเพิ่มเติมนะครับ กดปุ่มบวกแบบนี้เพิ่มเข้าไปได้ว่าต้องการประเภทไหน ตัวนาฬิกามีลำโพงในตัวทำงานผ่าน Bluetooth Calling สามารถโทรออกรับสายได้ ในส่วนการกันน้ำตัวนี้นะครับ ตามสเปคเนี่ยกันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบแปด ผมแนะนำว่าไม่ควรใส่เล่นน้ำหรือว่ายน้ำอยู่ดีนะครับ โหมดการค้นหาโทรศัพท์ก็มีมาให้ด้วยแบบนี้ ผมบอกเพื่อนๆได้เลยครับว่าตัวนี้มีฟังก์ชันเนี่ยหลากหลายมากๆในการใช้งาน ตัวนี้ต้องลองใช้งานดูกับราคาตัวนี้ไม่ถึง ห้าร้อย บาทครับเพื่อน แต่ว่าได้ smartwatch ที่ใช้งานคุ้มๆแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดตามสุขภาพได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โหมดออกกำลังกายมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ โหมด แบตเตอรี่ทนทาน standby อยู่ได้นานเป็นเดือน และยังสามารถโทรออกรับสายได้อีกด้วย นี่แหละครับ GOOJODOQ FB ศูนย์ห้าแปด smartwatch สุดคุ้ม ฟังก์ชันจัดเต็มแห่งปี หากเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ อยากได้ของดีมีคุณภาพ มีการรับประกันจากทางแบรนด์ GOOJODOQ Official โดยตรงนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านล่างซ้ายมือของวิดีโอชุดนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สำหรับการรับชม สวัสดีครับ